แล้วก็อ้างว่ามาจากมือประชาชนเป็นผู้เลือกเข้ามาในที่สุดมาวางแผนปล้นชาติปล้นประเทศปล้นประชาชนโดยที่คนเหล่านี้เนี่ยมีกมลสันดานเลวร้ายกว่าโจรเพราะเนื่องจากว่าเขาไม่ได้คิดปล้นของใครคนใดคนหนึ่งแต่คิดปล้นสมบัติของชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นคนพวกนี้พี่น้องมวลมหาประชาชนถึงออกมาต่อต้านว่าไม่ต้องการให้ตระกูลนี้บริหารบ้านเมืองอีกต่อไปไม่ต้องการไม่ต้องการให้คนโคตรเหง้าสักราชพวกนี้สืบ สืบทอดอำนาจเจตนารมณ์โดยที่อ้างประชาชนเป็นเครื่องมือครับ
ครับซึ่งกระบวนการในครั้งนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นนะครับต้องขอบคุณศาลปกครองสูงสุดได้มีการยกเลิกพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการกำหนดอำนาจสิทธิประโยชน์ของบริษัทกฟผบริษัทจำกัดมหาชนสองห้าสี่แปดนะครับแล้วก็ เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เข้าสู่กระบวนการของปปช.ตั้งแต่ปีสองห้าสี่เก้าครับแต่ล่าสุดครับอาจารย์ก็มีการแปะประกาศที่ สำนักงานปปช.ว่าจะมีการแต่งตั้งอนุกรรมการไต่สวนเอาผิดคณะรัฐมนตรีและก็คุณทักษิณชินวัตรอีกครั้งหนึ่งในประเด็นการแปรรูปเพราะว่ามีการมติครม.ออกมาโดยมิชอบในยุคนั้นซึ่งก็เรื่องราวนะครับก็ถ้าเทียบกันก็คือตั้งแต่ปีสี่เก้าจนถึงห้าเจ็ดเรื่องก็เงียบมาล่าสุดก็มีการจะตั้งอนุกรรมการในเรื่องนี้โดยเฉพาะก็เป็นที่น่าสังเกตเหมือนกันว่าถ้าเป็นแบบนี้ฝ่ายที่เขานะครับรัฐบาลหรือว่าคุณยิ่งลักษณ์เองก็ไม่จะมานะครับมาโจมตีอีกหรือเปล่าว่าเอ๊ะ นะครับโจมตีว่าคดีอื่นล่าช้าแต่คดีที่พี่ชายตัวเองล่าช้าอาจจะมีเหตุจำเป็นอย่างอื่นนะครับก็คงจะไม่ออกมาเถียงแทนรอบนี้เพราะว่านะครับล่าช้ามามากก็คิดว่าเรื่องนี้ก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็คงไม่มีประโยชน์เพราะว่าเจ้าตัวอยู่ต่างประเทศแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเป็นทำให้คนที่ทำผิดได้สังคมได้เห็นว่าเลวร้ายชั่วร้ายอย่างไรเป็นการย้อนหลังให้เห็นครับอาจารย์
เรื่องนี้ผมในฐานะที่เป็นประชาชน ในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่มีส่วนในการเสียภาษีให้กับรัฐเนี่ย ก็ต้องติงปปชเหมือนกันพูดกันตรงไปทำไมมี เรื่องใหญ่ๆที่เป็นเรื่องกระทบผลประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยปปชทำงานล่าช้านี่ต้องพูดกันเพราะว่า เรื่อง คดีอย่างนี้ ปล่อยปละละเลยมาได้อย่างไรเกือบจะสิบปี เพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าการทำงานของปปชก็ต้องยกเครื่องเหมือนกัน วิธีการในการไต่สวน นะสอบสวนที่ยืดยาวชักช้า นะ มันเป็นเรื่องที่ทำให้ประชาชนเนี่ย ทำให้ความเกิดความรู้สึกศรัทธาที่มีต่อองค์กรอิสระลดน้อยลงไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสดีครับที่พวกมหาโจรมันไม่ยอมรับองค์กรอิสระองค์กรอิสระก็ต้องยกเครื่องตัวเองครับว่าทำอย่างไรที่จะกระฉับกระเฉงนะครับถึงแม้ว่าคณะกรรมการส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงวัยผู้สูงอายุแต่ว่าด้วยความรับผิดชอบและความไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อท่านเนี่ยท่านต้องเข้าเกียร์ห้าครับผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองจักกะแหล่นเกือบจะบรรลัยท่านจะโมโอเอนะลอยนวลเป็นแม่สายบัวอยู่อย่างนี้เนี่ยกว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าปปช.
คดีใดที่เป็นคดีที่กระทบกับผลประโยชน์ของประเทศชาติท่านต้องดำเนินการอย่างฉับไวอย่างรวดเร็วครับในบางประเทศเนี่ยนะครับคนที่ทำความผิดสังคมไม่ทันลืมครับได้รับผลร้ายแล้วได้รับการตัดสินแล้วถ้าจะเปรียบเทียบแต่มันคนละระบบการปกครองกับประเทศเราสมมติอย่างอิหร่านเนี่ยเกิดกรณีของการทุจริตข้อราชช่อราชบังหลวงมาเนี่ยใช้เวลาสามเดือนหกเดือนเรียบร้อยครับ มันไม่ได้ยืดยาวยาวนานขนาดนี้แต่ของเราเนี่ยซื้อเวลาจนกระทั่งบางครั้งสังคมก็เชื่อกระแสที่ปล่อยออกมาว่าคนที่เป็นคณะกรรมการในองค์กรอิสระถูกซื้อได้ บางคนนะครับวงเล็บบางคนซื้อได้และด้วยเหตุนี้กำลังถึงได้มีความพยายามของยิ่งลักษณ์เวลานี้พยายามจะประวิงเวลาเรื่องของโครงการที่รัฐบาลโกงไม่จ่ายเงินค่าจำนำข้าวให้เกษตรกรขอยื่นเอกสารขอยื่นพยานบุคคลขอให้ปปชเลื่อนการพิจารณาออกไปวันนี้ปปชตกเป็นจำเลยทางสายตาของสังคมว่ากำลังจะถูกซื้อจากระบอบทักษิณอีกแล้วเพราะฉะนั้นท่านกรรมการปปชที่เคารพครับท่านต้องรักษาศักดิ์ศรีของตัวเองอย่าให้วงวานว่านเครือต้องถูกตำหนิในวันข้างหน้าว่าในยุคที่ท่านเป็นกรรมการปปชปล่อยให้มีการ ปล่อยให้ข่าวเหล่านี้ออกมาได้ว่าท่านกำลังจะถูกซื้ออันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องต้องพูดกันตรงไปตรงมาไม่ใช่ขู่ครับ
ครับแล้วในส่วนของประเด็นรัฐวิสาหกิจนะครับนิดหนึ่งครับอาจารย์การจะทำให้องค์กรรัฐวิสาหกิจนั้นเป็นง่อยนะครับง่อยเปลี้ยเสียขาอย่างเช่นปตทนะครับก็มีขบวนการที่ทำให้มูลค่าของปตทหรือว่าสภาพการประกอบธุรกิจเนี่ยย่ำแย่จนถึงขนาดต้องมีการเพิ่มทุนนะครับแล้วก็มีการเอาขายเอาหุ้นไปขายนะครับก็มีการแก้ไขบัญชีย้อนหลังนะครับจาก มูลค่ากำไรขาดทุนนะครับสะสมจาก ห้าหมื่น ล้านก็เหลือเพียงประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้านเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังกำหนดด้วยว่าจะมีการจ่ายเงิน ปันผลล่วงหน้านะครับโดยที่แม้ไม่มีการคำนวณผลประกอบการล่วงหน้าถึงหุ้นละสองบาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็การกำหนดประเมินมูลค่าของบริษัทในเครือต่ำกว่าจากเดิมนะครับเคยมีประเมินมูลค่า หกหมื่น กว่าล้านนะครับยุคนั้นก็มีการตีมูลค่าเหลือแค่ ห้าพัน กว่าล้านนะครับตัวเลขนี้น่าตกใจมากนะครับทำให้ทรัพย์สินของปตทลดลงไปมากมาพูดถึงการทำให้รัฐวิสาหกิจนะครับง่อยเปลี้ยเสียขายุคนี้ก็คงหนีไม่พ้นนะครับการบินไทยครับอาจารย์เพราะล่าสุดก็มีข่าวแล้วครับว่าทางบอร์ดก็จะมีแผน Early Retire ให้กับพนักงานอีก ห้าพัน คนซึ่งแต่เดิมถ้าการประกอบธุรกิจดีๆสิ่งเหล่านี้ก็มักจะไม่มีออกข่าวแต่ด้วยผลขาดทุนหลังจากที่รัฐบาลส่งคนของตัวเองเข้าไปในยุคที่นะครับผลประกอบการขาดทุนและกลับมีกำไรในยุคของ ผู้ว่าการคนนั้นนะฮะท่าน อะไรนะอมรนันท์ใช่ไหมฮะอาจารย์
คุณดร
ดร
เดี๋ยวผมกำลัง
อ๋อปี ปิยสวัสดิ์อมรนันท์โทษทีอาจารย์
ปิยสวัสดิ์อมรนันท์นะฮะ
ก็ยุคนั้นก็กลับมาฟื้นดีดมาเป็นกำไรแต่ล่าสุดก็จะเลยเอาพนักงานอีกประมาณ ห้าพัน คนเข้าแผนลาออกเนี่ยครับอาจารย์นี่คือตัวอย่างของความเลวร้ายของระบบนี้เหมือนกันคือส่งเข้าไปคนไหนองค์กรนั้นตายหมดครับอาจารย์
ขออนุญาตคาบเกี่ยวกันสององค์กรปตท.ก่อนจะมาถึงการบินไทยปตท.เนี่ยนะครับเมื่อสักครู่น้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องมีการระดมเพิ่มทุน ใช่ไหมครับ
ปตท.ยุคนั้นครับ
ยุคนั้นอ๋อโอเคตอนนี้จากวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับปตท.แต่เดิมเนี่ยที่เราได้พูดคุยกันว่าพัฒนาการมาจากกรมการเชื้อเพลิงกระทรวงกลาโหมจากสามทหารนะครับวันก่อนผมคุยกับอาจารย์ดรสุวิชาเป้าอารี
ยุคนั้นนะ ครับ
แล้วก็มาเป็นเรื่องของ รัฐวิสาหกิจในสมัยของพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับโดยที่ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการพลังงานวันนั้นนี่เรา ขุดพบสำรวจพบแหล่งแก๊สในอ่าวไทยทั้งแหล่งแก๊สทานตะวันบงกฎเอราวัณแล้วก็เราก็นำเอา แก๊สในอ่าวไทยเนี่ยขึ้นมาผลิตกระแสไฟฟ้าถึงได้เกิดโรงงานไฟฟ้าบางปะกงขึ้นมา
ครับ
และเป็นยุคยุคที่ โชติช่วงชัชวาลคือยุคระหว่างที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ป๋าของเราเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ปรากฏว่าพอมาถึงยุคทักษิณเนี่ยก็เอาเข้าตลาดหลักทรัพย์มีการแปรรูปแต่ทำไปทำมาผู้ที่ซื้อหุ้นปตท.ได้ที่น้องปฏิวัติบอกว่าหนึ่งนาทีกับสิบสามวินาทีเนี่ย
สิบเจ็ดวินาทีครับอาจารย์
สิบเจ็ดวินาทีเนี่ยมันเป็นคนในวงวานว่านเครือของทักษิณทั้งสิ้นคนอื่นเนี่ยพอเข้าไป ชักปากกาจากกระเป๋าไม่ทันจะเขียนชื่อนามสกุลจบแล้วครับเขาบอกว่าหุ้นหมดแล้ว
ครับ
นะครับตอนนี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับปตท.เวลานี้เป็นองค์กรที่กระจายผลประโยชน์ในหมู่ของวงวานว่านเครือ เวลานี้สมมุติท่านไปถามดูว่าจริงไหม โรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องใช้น้ำมันดีเซลนะครับเป็นปกติ ในการเป็นแหล่งพลังงานเชื้อเพลิงที่จะผลิตสินค้าออกมาเนี่ยขอซื้อน้ำมันดีเซลจากปตท.โดยตรงไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่มีโควต้า ถามว่าโควต้าของปตท.เนี่ยนอกจากลงสถานีบริการของปตท.ซึ่งปตท.ระยะหลังก็ไปซื้อกิจการของคนอื่นเข้ามาด้วยเช่นไปซื้อปั๊มน้ำมันสถานีบริการเจ็ต
ครับ
นะครับของอังกฤษนะฮะเอามาเป็นของปตท.เวลานี้นอกเหนือจากน้ำมันที่เอาไปลงตามสถานีบริการแล้วเนี่ยมันมีการขายตั๋วกัน
อืม
นะฮะขายตั๋วให้กับนักธุรกิจซึ่งไปสืบเสาะด้วยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นวงวานว่านเครือของคนในพรรคเพื่อไทยของในตระกูลชินวัตรทั้งสิ้นแหละครับคนพวกนี้ไม่ได้มีโรงงานที่ต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงไม่มีสถานีบริการน้ำมันแต่ได้โควต้าในการซื้อน้ำมันจากปตท.
แล้วก็กินหัวคิวครับ กินหัวคิวสมมุติว่าลิตรละยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบสตางค์แต่วันหนึ่งเนี่ยมันเป็นล้านล้านลิตรถามว่ามีรายได้เป็นเสือนอนกินเท่าไหร่นอกเหนือจากน้ำมันดีเซลซึ่งเขากินหัวคิวก่อนที่จะเอาไปส่งให้โรงงานอุตสาหกรรมเพราะโรงงานมาซื้อโดยตรงจากปตท.ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแอสฟัลต์เรื่องของยางมะตอยก็มีการผูกขาดกินหัวคิวเหมือนกันเพราะว่าการกลั่นน้ำมันดิบนะครับเอามาเป็นน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยมันได้ประโยชน์หลายช่องทางครับน้ำมันชั้นดีก็ออกเทลสำหรับเติมเครื่องบินหลังจากนั้นก็มาเป็นน้ำมันสมัยก่อนที่เราเรียกว่าน้ำมันซุปเปอร์แล้วก็เป็นน้ำมันเบนซินธรรมดาหลังจากนั้นก็เป็นน้ำมันก๊าซเป็นน้ำมันดีเซลนะครับแล้วก็จนกระทั่งไปเป็นน้ำมันเตาที่ใช้กับโรงงานไฟฟ้านะไม่ว่าพระนครเหนือพระนครใต้หลังจากนั้นก็เป็นเป็นแอสฟัลต์นะครับเป็นยางมะตอยที่ไปราดถนนเอาไปใช้ประโยชน์ได้ครบวงจร
ครับผม
by product สุดท้ายนะครับเอาไปเป็นโพลิเมอร์ในการเป็นสารผลิตเกี่ยวกับเรื่องพลาสติกเพราะฉะนั้นโรงงานปิโตรเคมีซึ่งเป็นของปตท.เนี่ยก็เป็นผลผลิตจากเรื่องของน้ำมันดิบทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าน้ำมันดิบที่เราซื้อมาจากตะวันออกกลางเนี่ยเอามากลั่นแล้วเนี่ยมันได้ประโยชน์ตั้งแต่เครื่องบินจนกระทั่งถึงลาดถนนจนกระทั่งถึงไปเป็น ไปเป็น ซุปเปอร์แวร์ทัพเพอร์แวร์ทั้งหลายที่อยู่ในครัวเรือน
ครับ
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำมันดิบทั้งสิ้นตอนนี้ปรากฏว่าปตท.กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวแล้วก็แบ่งปันกันทั่วหน้าในหมู่วงวานว่านเครือของทักษิณบริวารและคนของพรรคเพื่อไทยเวลานี้ผู้รับเหมานะรายเล็กรายน้อยที่อยู่ในต่างจังหวัดที่จะซื้อแอสฟัลต์ไปราดถนนเพราะเวลานี้นอกเหนือจะมีกรมทางหลวงแล้วก็มีกรมทางหลวงชนบทผู้รับเหมาที่อยู่ในภูธรทั้งหลายต้องซื้อแอสฟัลต์ผ่านนายหน้าโบรกเกอร์ที่เป็นเสือนอนกินก็ได้โควต้าจากปตท.แล้วก็กินหัวคิวเพราะฉะนั้นต้นทุนทั้งหลายทั้งปวงก่อนจะถึงมือประชาชนเนี่ยมันกินหัวคิวกันตลอดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่แปรรูปไปเป็นตลาดเข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นมหาชนแล้ว
ครับผม
ตอนนี้หันมาพูดถึงเรื่องของการบินไทยการบินไทยเนี่ยนะครับบริษัทเดินอากาศไทยสมัยก่อน
ครับ
สมัยก่อนนั้นมันมีอยู่สองบริษัทนะครับบริษัทแอร์สยามเนี่ยบินภายในประเทศเดินอากาศไทยก็เดินระหว่างประเทศตอนนี้ปรากฏว่าตอนหลังก็มายุบควบรวมเป็นการบินไทยแล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นรูปรูปดอกจำปี นะการออกสัญลักษณ์การบินไทยเนี่ย เราเสียค่าลิขสิทธิ์ค่ามันสมองให้กับฝรั่งมังค่านะครับไม่ได้ออกแบบโดยคนไทยหรอกครับในยุคนั้นนะครับมาเห็นดอกจำปีบ้านเราก็เอามาออกแบบแล้วหลายคนก็ตีความกันเป็นคนละอย่างสองอย่างในยุคแรกๆนะมีสื่อมวลชนบางแขนงตั้งฉายาการบินไทยว่าเป็นสายการบินอย่างว่าแหละครับเพราะว่าตีความได้ในในหลายมุมมอง แล้วก็เสียค่าลิขสิทธิ์ในการออกแบบไปตอนนี้ปรากฏว่าการบินไทยแต่เดิมเนี่ยทหารอากาศเป็นเจ้าพ่อรายใหญ่เพราะว่าสนามบินมีแห่งเดียวอยู่ที่ดอนเมืองเพราะฉะนั้นบอร์ดการบินไทยเนี่ยหนีไม่พ้นครับ มาบรรดาลูกทัพฟ้าทั้งหลายก็เข้ามาเกี่ยวข้อง หลังจากนั้นกระแสสังคมในเรียกร้องว่าควรจะปล่อยให้เป็นเรื่องของ นักบริหารมืออาชีพควรจะปล่อยให้เป็นเรื่องของ นักอะไรครับคนที่มีประสบการณ์ในการบริหารองค์กรเข้ามาเป็นบอร์ดเพราะแต่เดิมเนี่ยกัปตันทุกเครื่องบินเนี่ยเป็นทหารอากาศทั้งหมดนะครับเออรี่ออกมาก็มาเป็นกัปตันการบินไทยสนามบินก็ใช้สนามบินเดียวกันระหว่างกองทัพอากาศกับสนามบินเอกชนแต่ตอนหลังเนี่ยฝ่ายทหารเขาก็กลับเข้ากรมกรองประชาชนนักวิชาการนักบริหารก็มามีบทบาทมากขึ้น พอมาถึงยุ่งยุคทักษิณเนี่ยนี่แหละครับเป็นยุคกินบ้านกินเมืองเอาคนของตัวเองเข้ามา นอกเหนือจากเป็นรัฐมนตรีในกระทรวงคมนาคมที่กำกับดูแลเรื่องของการบินไทยแล้วก็ส่งคนของตัวเองเข้าไปเป็นบอร์ดคำว่าบอร์ดนี่ก็คือคณะกรรมการ บริหารแต่ปรากฏว่าบางครั้งเนี่ยส่งคนเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้องค์กรบอดสนิทเพราะไม่มีโลกทัศน์ไม่มีชีวทัศน์ไม่มีวิสัยทัศน์คิดอย่างเดียวว่าวันนี้ดีดลูกคิดรางแก้วกดเครื่องคิดเลขว่าจะหาประโยชน์อะไรได้บ้างจากการบินไทย มันถึงมีผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่มากมายในการบินไทยและตรงนี้แหละครับที่ทำให้การบินไทยนั้นประสบกับภาวะที่มีผลกำไรลดน้อยลง นอกเหนือจากนั้นครับยุคทักษิณเป็นคนคิดดูถูกดูแคลนสายการบินแห่งชาติคือสายการบินไทยเป็นที่สุดทักษิณไปซื้อหุ้นในแอร์เอเชียซึ่งแอร์เอเชียนั้นเป็นสายการบินของมาเลเซีย นะครับสัญชาติมาเลทักษิณไปถือหุ้นด้วยและเสร็จแล้วก็ใช้อำนาจบารมีของการเป็นรัฐบาลบีบเอาสายการบินนี้เข้ามาให้การบินไทยในฐานะในฐานะสายการบินแห่งชาติเนี่ยจะต้องเซ็นยินยอมให้แอร์เอเชียเนี่ยเข้ามาบินในกิจการภายในประเทศถามว่าเมื่อแอร์เอเชียเป็นสัญชาติมาเลสามารถเข้ามาบินได้จากกรุงเทพขอนแก่นกรุงเทพอุดรกรุงเทพอุบลกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพ ไปสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังกระบี่ภูเก็ตหาดใหญ่ ถามว่ามาเลเซียยอมไหมจะให้การบินไทยเข้าไปบินภายในบ้างจากกัวลาลัมเปอร์ยะโฮบารูกัวลาลัมเปอร์ไป สาราวักซาบาปีนังนะหรือว่ามาที่อลอสตาเขาไม่ยอม